สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำ เมนูผัดกะเพราปลาหมึกแบบกรอบเด้งครับ สูตรกรอบเด้งนะครับ ปลาหมึกเด้งๆเลยนะครับ ผัดแบบเผ็ดๆนะครับ ใส่พริกสามอย่างครับผม ขอให้มาติดตามรับชมกันเลยนะครับ วิธีทำจะเป็นยังไง ไปครับ ก่อนอื่นผมก็จะนำปลาหมึกนะครับ ที่ซื้อมานะครับ มาล้างก่อนนะครับ มาล้างแล้วก็มาทำ แกะตา แคะกระเพาะออกนะครับ ปลาหมึกนี้ อ่า ปริมาณ หกขีดครับ ผมซื้อมาจากแมคโครครับ ซื้อมาจากแมคโครหกขีด ก็ล้างทำความสะอาดก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะชำแหละเขานะครับ แกะเอาตาเอา เครื่องในเขาออกนะครับ ปลาหมึกสายไม่แพงครับ กิโลละร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ที่ผมไปซื้อนะครับ ตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ หกขีด ก็ ใช้มีดคมๆครับ หั่นแกะช่วงตาเขาออกครับเนี่ย น่าจะใช่ครับ <laughs> น่าจะเป็นตาแล้วแกะออก แล้วก็ ผ่าตรงเนี่ยฮะ ตรงเป็น เอ่อ ลักษณะเป็นวงรีเนี่ยครับ น่าจะเป็นช่วงกระเพาะเขานะครับ แกะออกทำความสะอาด ให้สะอาดเลยนะฮะ กะเพราน้ำกะเพราจะไม่มีกลิ่นคาวครับ ถ้าเกิดทำความสะอาดให้ถึงนะครับ ปลาหมึกสายนี่ก็เป็น อาหารชั้นเลิศ อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นกับแกล้มชั้นดีนะครับ จริงๆเอาไปลวกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยครับ วันนี้มาในแนวรูปแบบของกะเพราก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ผ่าอย่างนี้ครับ ผ่าไปทุกตัวเลยครับผม พอผ่าเสร็จแล้วเราจะล้างเขาด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะครับ มาขยำรวมกันครับผม เพื่อลด ความคาวนะครับ ดับกลิ่นคาวครับ ขยำขยำไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับหลายๆรอบเลยนะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับจนกว่าน้ำเขาจะใสเลยครับ เนี่ยครับผมล้างไป สามสี่ รอบนะครับจนน้ำใสเลยครับเพื่อความสะอาดนะครับแล้วก็จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับพี่ๆ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำเลยนะครับ เปิดไฟให้รอให้น้ำเดือดอย่างเดียวครับ เพื่อเราจะลวกปลาหมึกนะครับผม ก่อนจะลวกเราก็นำมาหั่นกันนะครับนำปลาหมึกมาหั่นผมหั่นแบบครึ่งตัวเลยนะครับทั้งครึ่งครึ่งหนวดแล้วก็ครึ่งตรงหัวเขาเลยนะฮะ หั่นอย่างนี้ทุกตัวครับ อ่ามันจะ พอดีคำนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับหั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมลวกนะครับ ก่อนจะลวกปลาหมึกนี่ผมเห็นน้ำใกล้จะเดือดครับผมใส่ก้านของกะเพราลงไปนะครับ เพื่อที่จะไว้ดับคาวปลาหมึกนะครับ แล้วเราก็จะมาตำพริกรอครับ ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนครับบวกกับพริก ชี้ฟ้าแดงนะครับ พริกชี้ฟ้าหรือพริกจินดา <laughs> น่าจะพริกจินดาแดงครับผม แล้วก็ใส่กระเทียมใส่ พริกแห้งลงไปด้วยนะครับเพื่อความสะใจครับ ผมจะตำพอหยาบๆนะครับไม่ให้ละเอียดมากนะครับน้อง หลังจากนั้นน้ำก็เดือดเบาๆแล้วนะครับเราลวกปลาหมึกได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้แบบเดือด เดือดแบบ เดือดแรงมากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะทำให้เขาหดนะครับเขาจะหดตัวเยอะ นี่แหละครับเป็น เคล็ดลับวิธีสูตรเด็ดเลยที่จะทำให้ปลาหมึกกรอบเด้งนะครับตอนที่เราไปผัดกะเพรานะครับ ลวกน้ำร้อนได้ที่แล้วครับ ผมก็จะนำไปน็อกน้ำแข็งครับ นี่ครับ ถ้าลวกเสร็จแล้วน็อกน้ำแข็งนี่เขาจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่เหนียวครับ เขาจะไม่คืนสภาพครับ จะทำให้ปลาหมึกเขากรอบเด้งมากครับ นี่นะครับ นี่น้ำแข็ง ใส่ลงไปเลยครับ ช่วงที่น็อกปลาหมึกไว้นะครับ เราก็จะมาปรุงน้ำซอสกะเพราก่อนเลยนะครับ ผมใช้เป็นซอสหอยครับ สามช้อนนะครับ ก็เป็นช้อนช้อนยาวอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลาสองช้อนครับผม น้ำตาลครึ่งช้อนครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ ใครชอบหวานก็เติมเพิ่มได้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ครับ ใส่เพื่อปรับรสชาตินะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม คนให้ทั่วๆเลย ตอนนี้นำกระทะไปล้างแล้วก็กลับมาตั้งไฟแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ นิดหน่อยนะครับ ใส่ พริกที่เราตำไว้นะครับ พริกกระเทียมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องไปทำให้เขาสุกก่อนนะครับ ลวนไปลวนมาลวนไปลวนมาครับ ให้เขาสุก กลิ่นเริ่มออกแล้วครับ เริ่มหอมแล้วครับ พริกกระเทียมหอมได้ที่ก็ใส่ ซอสกะเพราครับ ที่เราปรุงไว้นะครับ ซอสอเนกประสงค์ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อย่างวันนี้ให้เขาไปผสมกับพริกกับกระเทียมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยว ไอ้เราเอาปลาหมึกลงไปเขาก็จะวิ่งไปเคลือบปลาหมึกเองนะครับ ใส่ปลาหมึกลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็คนให้ทั่วครับผม ให้น้ำซอสกะเพราของเรานะครับ ไปเคลือบปลาหมึกให้หมดเลยนะฮะ นี่ครับทีเด็ด น้ำล้างครกนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ของอร่อยของแซ่บก็คือน้ำล้างครกนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แต่ไม่ต้องน้ำเยอะนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เป็นกะเพราพระเอกของเรานี่เอง ใส่ลงไปเลยครับ ใส่พอประมาณนะครับกะเพรา คนให้ทั่วครับ เอาแค่ใบกะเพราสลดนะครับ ใบกะเพราสลดนะครับ ไม่ต้องถึงกระดำนะครับ เดี๋ยวจะไม่น่ากินนะครับเพื่อนๆ ได้ที่พร้อมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานเลยครับ โอ้โห โคตรน่ากินครับเพื่อนๆ สุดยอดครับเมนูนี้ ลองทำตามกันดูได้เลยนะครับ ตักราดกับข้าวสวยร้อนๆครับ เข้ากันมากเลยครับพี่น้องครับ <laughs>